ถ้าดูจากแผนที่ค่าฝุ่นนะคะที่อัปเดตเช้าวันนี้ถ้าเป็นแผนที่ประเทศไทยก็จะเห็นว่าอย่างภาคเหนือเนี่ยต่ำสุดนี่ สี่สิบแปด นะคะสูงสุด สองร้อยสี่สิบสาม นะพี่ถนอม
อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือที่ปักหมุดไปคุณผู้ชม สองร้อยสี่สิบสาม นะคะสักครู่นะคะ
อยู่แม่สาย
เออแม่สายนะคะ
อืมสองร้อยสามสิบนี่อยู่เชียงดาวเชียงใหม่นะครับ
ค่ะสองร้อยสิบแปดก็อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ
ครับน้องนางก็ไล่เรียงมาระดับร้อยกว่านะแต่ว่าถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้นะ
อืม ก่อนหน้านี้
ตอนนี้ก็ลดไปนิดหนึ่งนะครับส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้อากาศก็ไม่ดีนะกทมนี่ขมุกขมัวมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
เนี่ยอย่าไปเดินเที่ยววิ่งนะครับเนี่ยดูภาพเนี่ยนี่ก็ปาเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะ
หน้าบึ้งเลยนะคะอืม
ใช่ อากาศไม่สู้ดีผมไปปักใต้มาเนี่ย
อ่าว่าจะถามพี่ถนอมเป็นยังไงบ้างอากาศ
นะครับ คือทางใต้เนี่ยเวลาเขารายงานนี่นี่กรุงเทพก่อนเนาะเห็นเห็นอากาศข้างหน้าไหม
อ่า
ที่เป็นท้องฟ้านะขมุกขมัวมากครับ
ขมุกขมัวมาก ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกทมเนี่ยอากาศไม่ดีเลยอันนี้ย่านพระรามเก้าเช้านี้ก็ถ่ายคลิปมาให้คุณผู้ชมแต่ว่าที่ใต้เนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับมีข่าวมีข่าวผู้ว่าภูเก็ตณรงค์วุ่นซิ่วเนี่ยนะท่านออกมาพูดว่าชาวบ้านบอกว่ามัน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเปล่าทำไมมันเป็นหมอกควัน
อืม
นะครับผู้ว่าบอกไม่ใช่หมอกควันมันเป็นเรื่องของพื้นที่เป็นเหมือนกับว่าเออเดี๋ยวจากร้อนจะเข้าสู่ฝนนะผมว่าผู้ว่าพูด
อ๋อ
ผมเป็นแย่งหน่อยเนาะร้อนจะเข้าฝนได้ไงตอนนี้มันยังไม่มีฝนนะนะ แล้วมันทั่วไปเลยนะท่านผู้ว่าผมบอกท่านผู้ว่าภูเก็ตด้วยนะ
ค่ะ มันไม่ได้เป็นโซนใช่ไหม
โอ้โหคือคือชัดเจนเลยเอาว่าสิ่งที่ผมเห็นคือตั้งแต่ไปนะ
อืม
คือเราอยู่กรุงเทพเรารู้ว่ากรุงเทพอากาศไม่ดี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วรายงานข่าวอยู่ทุกวันว่าภาคเหนืออากาศไม่ดีมากๆ
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่รู้พี่รู้ใครรู้จากที่เขารายงานนะครับภาคใต้เป็นสีฟ้า
อืมใช่ค่ะ
เขียวฟ้าอากาศดี
พี่ถนอมจะบอกเสมอว่าโอ้ยไม่มีปัญหาหรอกน้องมี่ฝุ่นภาคใต้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา แต่พอขับรถไปตั้งแต่พอลงใต้ลงไปตั้งแต่ประจวบลงไปเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันมัวมัวจังเฮ้ยทำไมฟ้ามันไม่ใสอะ
ใช้คำว่าแปลกได้ไหม
แปลกเลยครับและทำไมไม่มีรายงานค่าฝุ่น
อืม
พี เอ็ม หรือมันเป็นอะไร
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นความชื้นมันก็ไม่ใช่เพราะอากาศมันร้อนจัด
อืมค่ะ
เออความชื้นจะมาจากไหนเล่า
อย่างวันนี้ก็ภาคใต้ก็ภาพรวมเกณฑ์ดีเหมือนกัน
แล้วก็ เออแล้วมันเป็นไม่รู้ว่าผมผ่านมาตั้งแต่ภาคใต้ไปถึงนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับเป็นปัญหาแบบนี้ทั้งขาไปขากลับก็เห็นว่าเออเขาคุยกับเพื่อนเอ้ยทำไม
ค่ะ อื ม
ทำไมมันฝุ่นละออกทำไมมันเป็นฝุ่นเป็นหมอกเป็นควันอย่างนี้เป็นหมอกควันเห็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมคิดว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็กรมควบคุมมลพิษช่วย
อธิบายหน่อยใช่ไหมคะเออเกิดอะไรขึ้น
อธิบายหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืมเนี่ย
เป็นปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่า
พอคนภูเก็ตก็ตั้งคำถามกับผู้ว่าและผู้ว่าท่านก็ตอบผมว่าผู้ว่านะท่านเป็นมหาดไทยผมว่าท่านไม่มีข้อมูลมากพอนะ
อื
จริงๆว่าท่านก็ต้องตรวจสอบอะพอพอท่านตอบปั๊บเนี่ยผมผมไม่เชื่อนะเออพูดตรงๆอะนะ
ม ค่ะ ประชาชนก็งงใช่ไหมสับสนว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
เออมันตกลงมันเป็นอะไรต้องให้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขามาตอบผู้เชี่ยวชาญก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาก็ดีหรือว่ากรมควบคุมมลพิษอะนะ
เชื่อได้หรือเปล่า ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่ามีแล้วบอกว่าไม่มีเนี่ยอันนี้มันยุ่งเพราะว่าคนเห็นด้วยตาว่ามันเป็นหมอกขาว
อืม
นะครับมัวมัวเนี่ยฟ้ามันไม่ใสนะครับ
อืม ค่ะ
เอออันนี้ก็ขอพูดตรงๆอะนะ
พูดถึง <chuckles>
ว่า การให้ข้อมูลกับประชาชนเนี่ยเราก็ต้องทำให้ชาวบ้านเห็นแล้วเขาเชื่อด้วยนะเป็นวิทยาศาสตร์อธิบายได้ท่านอาจจะพูดถูกก็ได้นะแต่ว่าผมฟังแล้วมันแม่
สำคัญ ค่ะ อืม
คนพูดนะไม่ไม่ได้ ไม่ได้เชี่ยวชาญอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เหมือนถ้าสมมติไม่ใช่คุณหมอมาพูดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ บางทีเราก็ต้องเอ๊ะไว้ก่อนนะค่ะ
เอไว้ก่อนใช่ไหม
เออ
เออใช่ไหมนะครับเวลาเราถ้าเราคนนอกพูดเนี่ยถ้าถ้าผมพูดเนี่ยถ้าผมพูดเรื่องกฎหมายต้องอ้างนะกฎหมายเลยนะ
นะคะ อ่า ต้องอ้างอิง
ต้องอ้างอิง
อืม
นะเรียกว่าอ้างอิงเราอ่านหนังสือยังมีอ้างอิงนะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
ข้อมูลต่างๆที่เรานำมาพูดให้คุณผู้ชมฟัง เรายังต้องหาข้อมูลจากแหล่งที่อ้างอิงได้แล้วก็เชื่อถือได้นะคะคุณผู้ชม
อืม ครับ